เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข้อมูลการพัฒนา map MMORPG ใน Roblox นะครับ Sword and Dungeon สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 30 กันแล้วนะครับ 30 วิดีโอ 30 สัปดาห์กันเต็มๆที่เราได้พัฒนากันมานะครับในสัปดาห์นี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเราพัฒนาอะไรกันไปบ้าง เรามาเริ่มต้นที่อย่างแรกเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเนี่ยท่านผู้ชมเห็นด้านบนไหมในส่วนของด้านบนนะครับจะมีทิศทางบอกนะครับว่าทิศไหนคือทิศไหนนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ NPC ต่างๆ อยู่ด้วย สมมติว่าเราจะไปร้านยาเนี่ยเราก็เห็นที่เป็นรูปยาตรงนี้นะเราก็เดินตรงให้มันตรงไปนะครับพอเราตรงไปเนี่ยมันก็จะนำทางเราไปร้านยานะมันทำให้สะดวกมากขึ้นนะครับนี่มาร้านยาได้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยนะครับนี่มีรูปบอกเต็มไปหมดว่าเราจะหันไปทางไหนนะก็จะมีบอกเดี๋ยวระบบ quest เนี่ยก็จะใช้ระบบนี้นะครับพอเรารับ quest ปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นทิศทางนะครับว่าเราไปควรจะไปส่ง quest รับ quest อะไรที่ไหนนะครับก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับแทนที่จะใช้ระบบค้นหา search NPC อย่างเดียวนะครับนี่ถ้าเกิดหาไม่เจอก็สามารถยัง search ได้เหมือนเดิมนะเราก็จะเห็นว่าไอ้ร้านขายดาบเนี่ยนะครับเห็นไหมมันตรงไปทางนู้นนะครับก็จะมีรูปโลโก้ดาบขึ้นนะครับก็จะสะดวกมากขึ้นสำหรับ ฟังก์ชันทิศทางตรงนี้นะครับในส่วนต่อมานะครับที่เราพูดติดกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสำหรับเรื่องงานพากย์สัปดาห์นี้นะครับการพากย์เนี่ยก็เสร็จไปแล้วประมาณสัก 80% ถ้าเรามาที่ NPC นี้จะมีเสียงพากย์
ระวังตัวด้วย
นะ
ข้าไม่อยากเห็นเจ้าเดินกลับมาเลือดโชกอีก เข้าใจไหม
นี่แล้วก็มีอีกอันนึง
อย่าคิดว่าตัวเองรีบๆซื้อไปสิ เอาแต่ยืนดูอยู่ได้ ถ้ามัวแต่ลีลาเจ้าอาจจะเจ็บหนัก ข้าไม่รู้ด้วยนะ
ซึ่ง NPC นะครับก็จะมีมากกว่า 1 บทพูดครับประมาณ 1-3 บทพูดแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีคละกันไปนะครับและนอกจากการพากย์เสียงไทยแล้วเนี่ยนะครับการพากย์เนี่ยก็จะมี character ของแต่ละตัวด้วยอย่างตัวนี้นะครับสดใสร่าเริง
แค่ดาบเล่มเดียวก็จัดการ monster ได้สบายอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเจ้าจะเอาอีกเล่ม
เห็นไหม
ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ
เนี่ยก็จะสุ่มบทพูดไป
บอกเลย ดาบพวกนี้ทั้งแข็งแกร่งและสวยงาม เหมาะกับนักสู้แบบเจ้าสุดๆ สนใจเล่มไหนล่ะ
ก็จะสุ่มกันไปครับอันนี้ก็จะเป็นอีกบทพูดหนึ่งของตัวละครคล้ายๆกันเป็นพี่น้องกัน
ดีค่ะ สนใจดาบขั้นสูงไหมคะ
ก็จะเรียบร้อยลงมานิดหนึ่งนะครับ
ดาบของเราทั้งแข็งแกร่งและงดงาม รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
นี่นะครับที่เสียงมันคุณภาพแล้วก็สุดเท่แบบนี้ได้นะครับเพราะว่าได้คุโรเนโกะดับนะครับซึ่งเป็นนักพากย์มืออาชีพที่เขาทำงานพากย์นี้อยู่แล้วมาลงเสียงให้ทำให้ตัวละครต่างๆเนี่ยนะครับมันได้อารมณ์แบบอนิเมะ
เจ้าต้องการของดีที่ไม่ต้องขอความเห็นใคร ชุดเกราะพวกนี้คือคำตอบ
แค่วิ่งฟังเสียงพากย์ไทยของตัวละครทั่วเมืองเนี่ยก็ฟินแล้วดูดิตัวนี้
ข้ารู้ดีว่าการดูแลสัตว์เลี้ยงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ข้าจะช่วยเจ้าอย่างเต็มที่เลยเหมียวเหมียว
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันเสร็จ 100% เนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมาเลยว่าตัวละครมีเสียงพากย์อะไรบ้างเป็นหนึ่งคลิปเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดจะให้เดินแบบดู NPC รอบเมืองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับตอนนี้เรามีเนื้อเรื่องเปิดแล้วนะครับก็ลงไปใน YouTube เข้าไปดูกันได้แต่ว่า
ในวันธรรมดาที่แสนสงบสุขบนท้องฟ้าจากหลายจักรวาลเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างประหลาด
ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยหรือเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็มีแล้วนะครับ
มวลหมู่ดาวและท้องฟ้าเปลี่ยนสีอย่างกระทันหัน จักรวาลเหมือนถูกฉีกขาด
ในเนื้อเรื่องเปิดเนี่ยนะครับก็จะสามารถ skip 13 บทนะครับใครที่ไม่อยากฟังก็กด
ขณะที่มือกันเพื่อเอาชีวิตรอดและค้นหาหนทางกลับบ้าน
13 ครั้งนะครับในการข้ามบทได้เลย
พวกเขาต้องสำรวจดันเจียนที่ท้า ทาย
ก็เหมือนเช่นเคยนะครับภาษาไทยเนี่ยก็ได้
และต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่น่า
คุณโรเนโกดับนะครับได้มาลงเสียงให้นะสำหรับใครที่คุ้นเสียงนะครับก็อาจจะเคยผ่านหูกันมาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Home Sweet Home Survive นะครับที่ให้เสียงตัวละครเบลนะครับยังเจนนะครับในเกมเนี่ยนะครับก็ใครเคยผ่านมาก็อาจจะคุ้นเสียงอยู่และนอกจากเสียงพากย์แล้วนะครับในสัปดาห์นี้เราทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับ สนาม PVP นะใช่ไหมโลโก้ PVP ขึ้นด้านบนนะวิ่งไปตรงนี้ครับตัวนี้เป็นสนาม PVP แบบเป็นโคลอเซียมครับโดยปกติแล้วเราต้องกดเชิญเพื่อนแบบว่า PVP แล้วมีธงลงมาปักใช่ไหมแต่นี้จะเป็นแบบเข้าไปนะครับจะเป็นสนาม PVP แบบนี้นะครับ นี่ถ้าใครอยู่ในนี้ก็สามารถโจมตีกันได้เลยตุ้มตามตุ้มตามอะไรกันแบบนี้นะครับสมมติว่า ใครฆ่าใครตายเนี่ยก็จะมีชื่อขึ้นว่าใครฆ่าใครตายนะไม่มีลดแต้ม ไม่มีผลต่อค่า PK ทั้งสิ้นครับในนี้เอาไว้แบบประลองฝีมือกันเต็มที่เลยแล้วเมื่อเราตายนะครับ สมมุติว่าเราตายนะตายในที่ตรงนี้ปุ๊บใครตายก็แล้วแต่นะครับเราจะถูกวาร์ปนะครับไปแค่ใกล้ๆใกล้ๆตรงนี้นะ นี่เราจะถูก วาร์ปมาเกิดแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับนี่เราจะไม่ได้ถูกวาร์ปกลับไปเมืองเราก็สามารถเข้ามาต่อสู้กับเพื่อนได้ต่อเลยโดยที่ไม่เสียเวลานะครับนี่ก็คือสนามPVP เอาไว้แบบว่าไม่ต้องมากดเชิญกันแล้วอยากจะต่อสู้กันเป็นหมู่คณะอะไรอย่างนี้แต่ว่าเข้ามานัวคนอื่นก็มีสนาม PVP อยู่ใกล้ๆลงตีบวกตีทำของเสร็จตรงนี้เข้าไปตีกันตรงนู้นได้เลยนะครับเต็มที่เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้แหละเนอะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับก็น่าจะได้เห็นระบบ quest guild แล้วนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะเสร็จทันตรงตารางตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับอีกประมาณสัก2ระบบใหญ่ๆตรงนี้ก็น่าจะเปิดให้ทดสอบแล้วก็เปิดจริงได้แล้วนะครับยังไงผมคิดว่าทันเดือนตุลาคมนี้แน่นอนใครอยากจะติดตามนะครับสามารถมาติดตามได้ใน Discord เลยนะครับพวกวันประกาศอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวลงในนั้นเลยแล้วก็ตอน Open Beta เนี่ยนะครับเดี๋ยวมียศพิเศษให้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับคนที่เข้ามา test รอบแรกเป็น Beta Test เนี่ยนะครับจะมีโลอันนี้นะครับซึ่งจะมี123คนนะครับดังนั้น Open Beta นะครับก็จะมียศของ Open Beta เหมือนกันซึ่งในความสามารถนะครับก็จะมีความสามารถให้ดูยกตัวอย่างที่ใครเป็น Beta Tester เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันเพิ่ม EP drop 1% เห็นไหมอย่างละ 1% เลยนะครับซึ่งจะไม่มีฉายาไหนที่ให้แบบนี้นะครับดังนั้น Open Beta ก็จะมีฉายาคล้ายๆกันนะครับแค่ใส่ก็เท่แล้วนะครับสำหรับคนที่รู้ว่าคนนี้คือ Beta Test นี่นะอะไรทำนองนี้และนอกจากนั้นนะครับคนที่เล่น Open Beta เนี่ยเดี๋ยวจะมีของรางวัลให้ตอนเปิดจริงด้วยนะครับพอเราเข้ามาตอนเปิดเกมเนี่ยก็จะมีของแบบสนับสนุนนิดหน่อยที่ช่วยเข้ามาทดสอบแก้บั๊กอะไรกันนะครับอย่าลืมติดตามกันวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบาย